พอดีผมผ่านมาทางถนนสายหนึ่งนะฮะ ซึ่งเมื่อประมาณสักปี 2 ปีก่อนเนี่ย ถนนยังไม่ได้ดีขนาดนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เขาได้ทำเป็นลาดยางเรียบ แล้วก็มีความปลอดภัยนะดูแล้วดูเรียบร้อยดูสะอาดดูใหม่นะพูดง่ายๆผมก็เลยจะให้เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆมานิดหนึ่งว่าอย่างว่าคำว่าถนนที่ราบเรียบหรือลาดยางแล้วเนี่ยจะพูดยังไงนะฮะ Well, actually, the last time I came along this road, the road was quite worse than it is right now. But now it has already been paved with asphalt. The road has been paved with asphalt นะฮะก็คือถนนถูกลาดยางด้วยยางมะตอยนี่เองนะ asphalt นะฮะคำว่าลาดให้เรียบก็คือ pave นะฮะหรืออาจจะใช้เป็นกริยาตรงตัวเช่น smoothen นะ The road has been smoothened with asphalt. Smoothen นะทำให้ราบเรียบ Accordingly, the road has been even right now. Even ก็คือราบเรียบนั่นเองนะฮะไม่ขรุขระทำไมถ้าขรุขระก็ uneven นะโอเคเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างคำว่าขรุขระก็คือ rough นะ rough The stony ground is rough อย่างเงี้ยเนี่ยถนนที่เป็นหินเป็นดินอย่างเงี้ยมันก็ rough ใช่ไหมขรุขระถ้าเป็นอย่างงี้ก็ even smooth นะราบเรียบก็ว่าไปอ่ะ asphalt ฮะเอามีคำหนึ่ง macadamize macadamize มันเป็นการโรยหินทำพื้นถนนด้วยการโรยหินลงไป แต่มันจะไม่ราบเรียบเท่ากับทำด้วย asphalt หรือยางมะตอยนะครับ โอเคนะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมีอะไรข้างหน้าน่าสนใจผมจะมาลงใหม่ See you around. ทุกๆที่ที่เราไปนะฮะเราผ่านตามเส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในชนบทหรือตามเมืองต่างๆ เมืองใหญ่เมืองเล็กแล้วแต่เนี่ยเราเห็นสิ่งนี้ตามทางตลอด ภาษาชาวบ้านเรียกว่าหลักกิโลถูกไหมฮะผมเห็นแล้วมันก็อ่ะไหนๆแล้วว่าจะทำตั้งนานแหละแต่ว่ามีโอกาสสักทีหนึ่งก็คือ เอาเป็นคอนเทนต์นิดหนึ่งนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะจริงๆฝรั่งเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้บอกระยะทางเป็นไมล์เป็นไมล์มากกว่ากิโลเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำว่า milestone คำหนึ่ง milestone stone ก้อนหินเนี่ย milestone คำว่าไมล์นะ ออกเสียง mile mile ไม่ไมล์นะคนไทยอะไรก็ไมล์หมดไมโครโฟนก็ไมล์ระยะทางเป็นไมล์ก็ไมล์หมดนี่ออกเสียงให้ถูกนะเป็น mile milestone นะฮะแล้วมีคำหนึ่งก็คือ kilometer marker หรือ kilometer stone นั่นเองนะใช้คำว่า marker หรือ stone เพื่อบอกว่าเป็นก้อนหินหลักกิโลเนี่ยนะ kilometer marker kilometer stone และ milestone โอเคนะ ถึงแม้จะเป็นเวลากลางวันนะฮะ ถนนแถวนี้ก็เงียบสงบมาก เรียกว่าเป็นถนนสายเปลี่ยวเลยก็ว่าได้นะฮะ ผมก็มาไปเรื่อยตามเรื่องอะนะ แถวนี้ก็เป็นเขตแถวท่าม่วงนะจังหวัดกาญจนบุรีนะก็เลยจะให้ทบทวนคำว่าถนนเปลี่ยวนิดนึงก็คือคำว่า deserted road deserted road. I'm now standing on a deserted road. Even though it's the daytime แม้ว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะ there are quite few vehicles passing by นะถึงแม้จะเป็นเวลากลางวันก็มียานพาหนะผ่านมาน้อยนะ ผ่านมาน้อย แต่ก็ไม่ถึงขนาดไม่มีรถเลยนะฮะมา It doesn't mean that there are no vehicles passing by, but just once in a while ก็นานๆ จะมีรถผ่านมาสักครั้งหนึ่งนะ to see passing vehicles โอเค deserted road นะฮะ ถนนสายเปลี่ยว lonely road นะถนนที่เงียบเหงานะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อนะมองไปข้างหลังไหมฮะก็มีความว่างเปล่าอ้างว้างเหลือเกินนะฮะทั้งสองด้านนะเนี่ยนะฮะเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ด้วยนะฮะเนี่ยไม่มีรถมีลาเลยมาผมยืนกลางถนนได้เลย ไม่ต้องกลัวรถชนตายนะฮะ <laughs> โอเคโอ้ Alright, now this just keep going ahead.